สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ Agaligo DIY จะมาแบ่งปันประสบการณ์จากเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้เอาโซล่าเซลล์ไปใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ ว่าเขาติดตั้งใช้งานแล้วเกิดอุปสรรคอะไรบ้างติดตั้งยากไหมหรือว่าใช้งานได้ผลเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปแรกนี่ก็จะเป็นของร้านค้านะครับเอาไปใช้ เพื่อลดค่าไฟนะครับกลางวันนี่มิเตอร์การไฟฟ้าแทบไม่หมุนเลยนะครับระบบใช้แค่ แบต1ลูกนะครับร่วมกับแผงโซล่าเซลล์และก็เครื่องไฮบริดอินเวอร์เตอร์ขนาด5กิโลวัตต์ตัวสีขาวเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันครับ
ตู้โค้กครับตู้ใหญ่3ประตู ตู้เป๊ปซี่อีก1ตู้ ข้างนี้มี3ตู้ครับตู้ใหญ่ตู้โค้กเป๊ปซี่ อีกฝั่ง มี5ตู้ ตู้น้ำแข็ง อันนี้ตู้ แช่เบียร์วุ้น นี่ตู้ไอติม นี่เป็นตู้อาหาร อยู่ฝั่งนี้จะมี5ตู้ ทั้งหมดนี้เปิดพร้อมกันเลยครับตอนกลางวันแดดๆ เปิดได้หมดครับกลางวันแดดๆ แบตเตอรี่ 85% 52 โวลต์ วันนี้แดดครับเปิดได้หมด ทุกตู้เลยครับ มิเตอร์นี่ ไม่หมุนเลยมิเตอร์ หยุดอยู่กับที่แน่นิ่งเลยมิเตอร์
คลิปถัดไปนะครับก็เป็นของเพื่อนสมาชิกที่อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ ติดตั้งชุด5กิโลวัตต์ไปนะครับตัวนี้ แล้วก็ติดแบตเตอรี่ไปถึง400แอมป์ฮาวนะครับก็คือลูกละ48โวลต์100แอมป์จำนวน4ลูกนะครับเพราะว่าในพื้นที่มีใช้แอร์ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ อีกมากมายนะครับ รวมถึงอยู่ในระหว่างการก่อสร้างด้วยนะครับ ก็เลยจะมีทั้งเครื่องออกเหล็กหินเจีย ก็ต้องใช้งานอยู่นะครับ ระบบไฟที่นั่นมีไฟไหมมีครับ แต่ไฟไม่เสถียรนะครับ เพราะว่าเป็นปลายสาย ก็ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ พูดคุยผ่านคลิป พูดคุยผ่านโปรแกรม LINE นะครับ ในวันที่ติดตั้งก็ conference ผ่าน LINE สอนให้ติดตั้ง ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับ คนที่ติดตั้งไม่เคยติดตั้งโซล่าเซลล์มาก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นช่างไฟฟ้าอยู่แล้ว ดังนั้นงานติดตั้งค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงใช้งานอยู่
สวัสดีครับ ผมและทีมงานได้ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับ ชุดแถวละ 7 2 แถว 14 แผงต่ออนุกรมนะครับ มาเข้าตัวคัตเอาท์นะครับ 1ตัวขนาด 60 แอมป์นะครับ 250 โวลต์นะครับ ก็เชื่อมต่อมาที่ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไฟอยู่ที่ 55.0 โวลต์นะครับกำลังชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วจ่าย output ออกไปที่ 230 โวลต์นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ 100% นะครับ ทั้งหมดผมมีอยู่ 4 ลูกนะครับ เรามี 4 ลูกนะครับ ตอนนี้เครื่องชาร์จเต็มนะครับ ชาร์จแบตทุกลูกนะครับเต็มนะครับ ทีนี้ดูระบบการจ่ายไฟนะครับ เราเชื่อมต่อจากที่ทำตามวงจรนะครับ ก็คือมีชุดตัว surge นะครับ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์นะครับ แล้ว chrono timer นะครับ ตอนนี้ไฟจ่ายไปที่ 230 โวลต์นะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องกำลังทำงานใช้ตู้เชื่อมนะครับ เชื่อมงานอยู่นะครับก็มีพัดลม มีลูกหนู 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีตู้เชื่อม 1 ตัวใช้งานไฟ นี่ระบบผมต่อมาที่คัตเอาท์แยกนะครับ DC มา AC นะครับ แล้วมาตู้คอน sumer นะครับ แล้วก็มาปลั๊กนะครับ เสียบใช้งานปกติ ตอนนี้ระบบการทำงานของตัวแผงโซล่าเซลล์ชุดติดตั้งแบตเตอรี่ 4 ลูกนะครับ ลูกละ 48 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ต่อขนานนะครับเริ่มทำงานได้ปกติดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ คลิปถัดไปก็จะเป็นของเพื่อนสมาชิกนะครับซึ่งเอาระบบ 5 กิโลวัตต์ไปใช้ แล้วก็ได้เกิดปัญหาว่าเครื่องตัดนะครับไฟเบรกเกอร์ในบ้านทริปก็คือตัดทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยให้ไปลองเช็คระบบดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือปลั๊กพ่วงอะไรมีปัญหาหรือเปล่าก็เป็นอย่างคลิปนี้นะครับ
ครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ตื่นเต้นนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ตู้ อินเวอร์เตอร์นะครับ จริงๆแล้ว ตู้อินเวอร์เตอร์เองเป็นตัวช่วย save นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ พอดีคุณแม่ได้ใช้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มาใช้เป่าทำความสะอาดนะครับ เป่าทำความสะอาด พวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยครับ พอเสียบปั๊บนะครับ คุณแม่เนี่ยใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กตัวเนี้ย นะครับ เสียบปั๊บนะครับ ไฟตัดทั้งบ้านเลยครับ ไฟตัดตอนแรก มันขึ้นนะครับ error 17นะครับ ขึ้น error 17 บริเวณนี้นะครับ error 17 นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นที่อินเวอร์เตอร์ก็เลยโทรไปหาอาจารย์โอเล่นะครับ แต่ปรากฏว่าพอเช็คไปเช็คมาแล้วนะครับ ลองเอาตัวเป่าตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ตัวเป่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไปเสียบปลั๊กล้วนๆนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะแล้วก็พอเสียบปลั๊กตัวนี้ปั๊บนะครับ ตัวเบรกเกอร์ที่เป็นไฟบ้านข้างหลังก็สับปลั๊กลงมาเลยนะครับ นั่นหมายความว่า นะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับ หรือ อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นปลั๊กนะครับ อาจจะเป็นนะฮะ ไฟลัดวงจรภายในบ้านนะครับ ถ้าเป็นไฟลัดวงจรภายในบ้านจุดใดจุดหนึ่งนะครับ มีการช็อต มีการรั่ว หรือมีการ spark กันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวตู้ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัดลงมานะครับ แล้วก็ ตัวตู้อินเวอร์เตอร์เองก็จะหยุดการทำงาน แล้วก็จะเตือนเป็น error 17 นะครับ error 17 นะครับ ก็อันนี้ เป็นเคสนะครับ กล้องไม่ชัดเลยนะฮะ เป็นเคสนะครับเป็นเคสให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยที่ทำไปก็คือทั้งลอง ตอนแรกยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ทั้งลอง reset เครื่องนะครับ สับเบรกเกอร์ สับคัทเอาท์ปิดโซเซลทุกอย่างนะครับ จนรู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ใครที่เจอนะครับ error 17 หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เช็คที่ตัว ตู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลองเปิด reset ปิดเครื่องแล้วลองเปิดเช็คทีละอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านนี้ชื่ออาจารย์เสือนะครับมาเรียน โซล่าเซลล์เรียนติดตั้งนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ไร่กำนันวิรัตนะครับ ที่จังหวัดเลยมาเรียน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็กลับไปติดตั้งเองนะครับ เป็นระบบ 5.5 กิโลวัตต์ก็คือประมาณเครื่องรุ่นนี้นะครับ ติดตั้งเองแล้วก็ใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ลดค่าไฟไปได้เยอะแยะนะครับ เห็นบอกว่าจาก เดือนละ 3-4 พันนี่เหลือไม่ถึง 500 บาทต่อเดือนนะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เอาระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายครับ
สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยการ test ระบบ ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ test ผ่านไปแล้ว แต่ประเด็นก็คือว่า กว่าจะทำเสร็จก็เย็นแล้วครับ แดดก็อ่อนมาก วันนี้เปิดมา ก็ test เลยนะครับ กระแสไฟทุกอย่างปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ทดลองดูลองเปิดพัดลมดูนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาตู้เย็นเอาเครื่องอะไรต่อมีอะไรลงมา ใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์โอเล่นะครับ แล้วก็ทางแดดเสรีนะครับ ที่ training ผม ให้สามารถ ใช้งานเครื่องไฮโวลต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็คง อาจจะต้องมาขอความรู้จากอาจารย์อยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สำหรับท่านถัดไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเพื่อนสมาชิกซึ่งเอาไปใช้ ในระหว่างการก่อสร้างบ้านนะครับ ที่พักอาศัยโดยดึงไฟ มานะครับ แต่ก็ไฟเป็นปลายสายเป็นไฟตกนะครับ ก็เลยเอาโซลาร์เซลล์ไปลงก็เป็นชุด 5 กิโลวัตต์ตัวขาวเหมือนกันนะครับ ใช้แบตแค่ 1 ลูกนะครับ ทุกอย่างใช้งานกลางวันนะครับออกเหล็กตัดไฟเบอร์ ปั๊ม submerse นะครับ เครื่องสับหญ้านะฮะไฟ ตู้เย็นพัดลมทีวีก็มีครบนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างเต็มที่โดยบริหารจัดการแบตเตอรี่ บริหารจัดการพลังงานจากแบต 48 โวลต์แค่ 100 แอมป์นะครับ ก็เพียงพอในการใช้งาน เราไปดูในคลิปนี้กันครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ขออนุญาตส่งผลการเรียนติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเอง ผ่านไลน์และ ผ่าน ทางโทรศัพท์ด้วยการพูดคุยกับ อาจารย์ครับผม ใช้แผง 16 แผง เป็น แผง 340 วัตต์ ต่อ 2 สตริงตามที่อาจารย์สอนไว้ใน YouTube ลงไปประมาณ 100,000 กับ ประมาณ 3,000 บาท ครับผม ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่ผมมีอยู่ก็คือพัดลม หม้อหุงข้าว ตู้เชื่อม เครื่องตัดเหล็ก หินเจีย อุปกรณ์งานเชื่อมต่างๆครับ และรวมทั้งปั๊มน้ำ ผมบริหารด้วยการใช้แบบทีละอย่างเพื่อถนอมเครื่อง เพื่อไม่ให้เครื่องมันโหลดหนักครับอาจารย์ฮะ แล้วก็เข้าตู้คอน sumer ไปชั้นล่างชั้นบนครับ Submerse ขึ้นมาจากบาดาลครับอาจารย์ครับ แล้วก็ลงไปที่สระน้ำครับอาจารย์ ที่น้ำไหลอยู่บนหลังคาครับอาจารย์ครับ นั่นนะครับ ผมปั๊ม submerse ลงสระครับอาจารย์ นี่ผลของการได้ใช้โซล่าเซลล์ตอนประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้เวลาทุ่มกับ40นาทีครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้ 48 โวลต์ 100 แอมป์ครับ ไฟผมเหลืออยู่ในแบตเตอรี่ 85% สำหรับผมคืนนี้ 85% พอครับผม ตื่นเช้ามาแบตเตอรี่ของผมจะเหลือประมาณ 60% ต้องบอกอาจารย์ว่าผมมีความรู้ทางด้านการต่อไฟเพียงเล็กน้อยครับ แค่ต่อสวิตช์เปิดปิดได้ประมาณนี้ครับอาจารย์ และได้ดูช่อง Agaligo DIY มั่นใจว่าตัวเอง น่าจะทำได้อะครับฮะ ก็เลยตัดสินใจ ขอบพระคุณอาจารย์โอเล่ให้ความรู้ ทางด้านพึ่งพาตัวเองได้
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป ที่เพื่อนสมาชิกแบ่งปันประสบการณ์การใช้งานระบบโซล่าเซลล์แล้วก็ได้ส่งกลับมาให้ดูนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่า เขานำไปใช้หน้างานจริงๆและหลายๆท่านก็ไม่เคยมีความรู้ด้านโซล่าเซลล์มาก่อนก็ยังสามารถติดตั้งโซล่าเซลล์ได้ด้วยตนเองนะครับระบบโซล่าเซลล์คือระบบพึ่งพาตนเองนะครับ ดังนั้นการติดตั้งก็ต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับมีปัญหายกหูมาโทรศัพท์มา ไลน์มาก็ได้นะครับผมแนะนำให้ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยากให้ทุกคนพึ่งพาตนเองได้จริงๆนะครับ เพราะถ้าท่านพึ่งพาช่างนะครับปัญหาที่เกิดคือท่านจะแก้ไขใดๆไม่ได้นะฮะแล้วท่านต้องรอช่างเสียค่าใช้จ่ายให้กับช่างที่มาติดตั้งหรือว่ามา service นะครับเอาง่ายๆว่าสมมุติว่า ฟิวส์ขาดสัก1จุดนะฮะแล้วไฟใช้งานไม่ได้ถามว่าช่างเขามาเปลี่ยนฟิวส์ตัวละ10 บาทให้ท่านหรือเขาจะเก็บ 1,000 บาทเป็นค่าเดินทางค่าใช้จ่ายค่าที่พักของเขา นี่แหละนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าท่านอยู่ในพื้นที่เพราะส่วนใหญ่แล้วคนติดตั้งโซลาร์เซลล์มักจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับไม่ได้อยู่ในเขตเมืองดังนั้นถ้าท่านซ่อมเองไม่ได้ท่าน บำรุงรักษาไม่ได้ท่านไม่เข้าใจเมนูไม่เข้าใจฟังก์ชันท่านกดอะไรก็ไม่เป็นเลยอย่างนี้ติดตั้งไป มันจะเป็นภาระให้ท่านเองนะครับแต่ถ้าท่านพร้อมที่จะเรียนรู้และก็ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับมีปัญหาท่านแก้ไขได้นะครับ เครื่องมีปัญหาก็ส่งมาซ่อมได้นะครับถ้าท่านซื้อจากร้านจากแหล่งที่เขามีรับประกันนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องถูก ซื้อมาได้ถูกแล้วมีปัญหาแล้วไม่ส่งซ่อมกันไม่ได้อันนั้นก็เจอมาเยอะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ในการเอา ประสบการณ์ของเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ